ท่องคำศัพท์จำขึ้นใจไปกับครูเอิร์น
วันหนึ่ง ครึ่ง half Calf น่อง ห้อง room Groom เจ้าบ่าว อ่าว bay Day วัน Two สอง ทอง gold Fold พับ นอนหลับ sleep Sheep แกะ แพะ goat Boat เรือ Three สาม หมายความ mean Wean หย่านม จม sink Stink เหม็น มองเห็น see Fee ค่าธรรมเนียม Four สี่ แผนที่ map Nap งีบหลับ นับ count Mount เนินเขา เดา guess Chess หมากรุก Five ห้า ใบหน้า face Mace คทา ลา donkey Monkey ลิง การยิง shot Hot ร้อน
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะ